3 2 1
เอาต่อก็ได้
ต่อ 3 2 1ยัง
สามเออไปแล้วไปแล้ว
ต่อแล้ว พอเราได้ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะคะ โซนฝั่งนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นโซนเครื่องปรุงแบบบุฟเฟ่เหมือนกัน เรามาปรุงตรงนี้ก่อน แล้วค่อยไปนั่งกินที่โต๊ะนะคะ พริก คุณป้าบอกว่าคุณป้าปั่นเองเป็นพริกแบบไม่ได้ซื้อแบบพริกซื้อถุงถุงมานะ เห็นไหมทุกคน เนี่ย เดี๋ยวจะจามเดี๋ยวจะเอาง่ายๆมีความหอมมีความหอมมากๆตำเองปั่นเองวันไหนตำไหวก็ตำวันไหนตำไม่ไหวก็ปั่นนะจ๊ะ ถั่วจ้าใส่เข้าไป จะได้มีความเข้มข้นน้ำตาลควรไหมนิดนึงเนาะนิดนึงเนาะทุกคน เพื่อความหวานอะ แล้วก็มีน้ำปลานิดหน่อยเก๊ก็จะปรุงแค่นี้แหละค่ะแต่ชอบที่นี่คือมีมะระสดให้ด้วยนะคะนี่พลาดไม่ได้ นี่ ต้องไปกินด้วยเก๊เอาแค่นี้แหละ ขั้นตอนต่อไปก็ของเฮ้ยทำไมมันเยอะอะ เยอะเยอะอะทำไมต้องตักเยอะขนาดนี้
ดูคุณ แม่คุณเกสดูดิ สุดท้ายมันก็ไม่ต่างกันแล้วนะ เห็นไหม
<laughs> ทุกคนค่ะ มันไม่ต่างกันนะเราจะโดนปรับไหมอ่ะโอ้ยตายแล้วตายแล้ว
มันก็ไม่ต่างกันแล้วนะ
โอเคไปตามไปที่โต๊ะเดี๋ยวคุณครูค่อยมาปรุงนะเอาคุณครูกินโต๊ะนี้เหรอวันนี้
เออ ต้นนี้แหละ
โอเคเอามาละเอาอันเดียวพอเดี๋ยวเปลืองเดี๋ยวเปลือง
อันเดียวพอเออ
พอเบรกก่อนเดี๋ยวไปถ่ายที่โต๊ะ
เราถ้าเรากินไม่หมดเราก็มีผู้ช่วยสองคนนี้
พอดิ นี่วันนี้พาน้องๆที่ออฟฟิศมากินด้วยสวัสดีค่ะพี่ชายสวัสดีครับสุดหล่อนี่สุดหล่อนะฟาร์มประจำฟาร์มเราอันนี้โฟร์แมนประจำโครงการเราเอง ร้อนนะคะทุกคนคุณป้าก็จะมีพัดลมประจำโต๊ะให้แต่ละโต๊ะเลยเห็นไหมคะแล้วก็อากาศดีสบายสบายนี่ของเกรซมาแล้ววันนี้คงจอดแค่ชามเดียวคือความน่ารักของป้าเดี๋ยวจะรีวิวให้ตอนท้ายนะ <laughs> คือป้าเอาเศษกระดูกพวกนี้ไปให้หมาทุกคนจำได้ใช่ไหมเบลลี่ทอมมี่ที่บ้านเราอิ่มท้องด้วยกระดูกของร้านป้าที่นี่ละค่ะ <laughs> ใช่ไหมคุณโทคุณป้าจะน่ารักเก็บกระดูกให้เราแล้วไปห้อยไว้ตรงรั้วแล้วเราก็จะมาแวะเอาไปให้หมาที่บ้านเรากิน
ใช่
<laughs> คือ
ก็คือใครดูรีวิวแล้วก็อย่ามาแจ้งกระดูกผมไม่ได้นะ
ไม่ใช่แค่อิ่มท้องแค่คนนะคิดดูดิป้าให้กระดูกไปให้หมาที่บ้านด้วยอะทุกคนโอ้โหน่ารักเหมือนที่บอกนะคะมาอุดหนุนกันด้วยนะสรุปนะร้านป้าดาก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่59
อืม
บาทเท่านั้นกินแบบอิ่มไม่อั้นแต่ก็ไม่อั้นก็เบาๆกันหน่อยนะอย่าแบบหนักมือไปเดี๋ยวป้าไม่มีกำไรนะทุกคนเนาะยังไงก็ฝากร้านคุณป้ากันไว้ด้วยนะคะโอ๊ยก็ตะเกียบก็เกตหล่นแต่ยังไม่ได้แกะนะเดี๋ยวเกตจะรีบทานเพราะว่าเดี๋ยวจะมีธุระต่อที่ในเมืองนะคะเดี๋ยวไปไม่ทันเนาะต้องไปกรมโยธานะคะเพราะฉะนั้นคุณภูลากันไปก่อนสรุปเราจะไม่รีวิวนะเพราะเราคิดว่ามันอาจจะเหลือ
ครับสวัสดีครับไม่กินข้าวจะกินแล้ว
<laughs> เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโดนปรับเราพูดไปว่าเราจะปรับชิ้นละ50 บาท เพราะฉะนั้นลากันไปก่อนสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวป้าดานะคะโอเคบ๊ายบายค่ะทุกคน
โอ้ตาให้เป็นเงินได้แล้วนะ คน